ต่อจากนี้ไปเป็นการบรรยาย เรื่องเกี่ยวกับปลาแฟนซีคาร์พเบื้องต้นสำหรับผู้ที่กำลังเริ่มจะหัดเลี้ยง เรามาเริ่มรู้จักชนิดของปลาแฟนซีคาร์พกันก่อน เริ่มจากว่าแฟนซีคาร์พมีชนิดอะไรบ้าง ปลาแฟนซีคาร์พแบ่งได้เป็นสองพวก พวกหนึ่งคือปลาแฟนซีคาร์พที่มีเกล็ด และพวกหนึ่งเป็นปลาแฟนซีคาร์พที่ไม่มีเกล็ด เราจะมาดูตัวอย่างปลาแฟนซีคาร์พที่มีเกล็ดกันเลยนะครับ เริ่มจากโคฮากุเราสังเกตว่าปลาแฟนซีคาร์พตัวนี้จะมีเกล็ดเหมือนปลาทั่วไปทั้งสองด้านซ้ายและขวานะครับ นี่คือปลาแฟนซีคาร์พญี่ปุ่นที่มีเกล็ด อีกสายพันธุ์หนึ่งคือปลาแฟนซีคาร์พที่ไม่มีเกล็ดหรือว่า Little Dog Little Carp เป็นปลาด้อยเป็นปลาที่มีเชื้อเชื้อสายพันธุ์เยอรมัน ซึ่งญี่ปุ่นนำมา พัฒนาการให้เกิดสีสันสวยงามจนถึงทุกวันนี้ สังเกตนะครับข้างตัวของปลาแฟนซีคาร์พนี่จะไม่มีเกล็ดเลยแม้แต่เกล็ดเดียวนะฮะ ส่วนด้อยอีกชนิดหนึ่งเป็นด้อยเกล็ดใหญ่ นะครับด้อยเกล็ดใหญ่ตัวนี้ก็จะเป็น ปลาที่ อยู่ในตระกูลปลาด้อยหรือปลาหนังเหมือนกัน แต่ด้านข้างลำตัวนะครับ เราจะเห็นว่า มีเกล็ดใหญ่เรียงอยู่ข้างลำตัว นะครับ เรียงยาวตลอด พวกนี้จะเป็น Medlar carp เป็นปลาด้อยเกล็ดใหญ่ ต่อจากนี้ไปเราไปดูโครงสร้างของปลานะครับ ว่าปลามีอวัยวะอะไรบ้าง เริ่มจากส่วนหัวก่อนนะครับ โครงสร้างของปลาคือมีจมูกไว้ เป็นประสาทสัมผัสสำหรับเอาไว้หาอาหารก็คือดมกลิ่นนั่นเองนะครับสังเกตนะครับ มีหนวดนะครับ และมีจมูกนะครับ ครีบว่ายสองครีบคู่หน้ามีเพื่อสำหรับ ว่ายเพื่อเดินไปข้างหน้า กระโดงหลังและหางเพื่อปรับทิศทาง ต่อไปจะเป็นการดูโครงสร้างที่ดีของปลานะครับ อันดับแรกปลาที่ดี หัวจะต้อง ไม่บุบไม่ยุบนะครับ สังเกตที่หัว นะฮะ หัวจะต้องไม่บุบหรือไม่ยุบ ตาสองข้างไม่ปูดโปน หรือไม่ปิด สังเกตว่าใต้ท้องปลาก็จะมีครีบอีกสี่อีกสี่ครีบนะครับ คือครีบอกครีบทวารนะครับ คว่ำลงฮะ ปลาแฟนซีคาร์พที่ดีนะครับ ที่เหมาะสำหรับในงานประกวดนะครับ เราจะดูที่โครงสร้างทั้งโดยรวมเช่นกะโหลกศีรษะปล่อยปลาลงฮะ กะโหลกศีรษะ โครงสร้างหุ่น โครงสร้างข้อหางนะฮะครีบทุกครีบจะต้องสมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าจะครีบอกครีบท้องกระโดงหรือครีบหางก็จะต้องสมบูรณ์หมดนะครับ